เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับผม OniiChan Gaming กันอีกแล้วครับผมตามเช่นเคยและอย่างที่เรารู้กันเลยนะครับผมว่าเกม Call of Duty Warzone เนี่ยใกล้จะมาแล้วนะครับผมแต่ว่ามันยังไม่มานะครับผมก็คือเร็วๆนี้นะครับและเราก็เลยจะมาทำการเล่นเกม Call of Duty เวอร์ชันธรรมดากันก่อนนะครับผมแต่ว่าที่เราจะเล่นวันนี้เนี่ยก็คือผมเพิ่งได้โหลดเกมนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับผมแล้วก็บอกเลยว่าผมไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนเลยนะครับผมเห็นโลโก้ Garena แบบนี้นี่คือบอกเลยว่าสนุกมากๆแน่นอนนะครับผม Call of Duty Mobile นะครับเราจะต้องลองกันแล้วในวันนี้นะครับตามคำขอพิเศษของเราเลยนะครับผมเราจะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับผมแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยคือเขาให้เราทำการดูอะไรวะเนี่ยทุกคนเขาให้เราเลือกอันนี้คือธรรมดาแล้วก็แบบชัดนะครับผมที่เราอยากเลือกคืออะไรก็ได้ที่มันลากหัวง่ายก็พอนะครับผมเพราะวันนี้เนี่ยผมจะมากดหัวเรียงตัวเลยนะครับผมบอกเลยว่าเมื่อราชา Free Fire หัวหน้า clan เนี่ยระดับฝีมือระดับหัวหน้าหน่วยมาทีนี่คือต้องมีเฉพาะยิงหัวนะครับผมแล้วก็ให้เราทำการยอมรับเงื่อนไขบางอย่างและตอนนี้ก็จะมีการสร้าง ID นะครับผมโอเคเลยทุกคนงั้นขอสร้าง ID กันก่อนแป๊บนึงนะครับผมจังหวะนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วครับผมทีนี้เราจะมาดูกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมนี่ตอนนี้มาแล้วครับผมนี่เป็นยังไงล่ะอันนี้ก็คือที่ต้อนรับเรานั่นเองนะครับผมก็คือจะมีการต้อนรับแล้วก็จะบอกการควบคุมนิดหน่อยว่าเกมควบคุมยังไงโอเคเลยครับผมอาจารย์ก็คือตรงนี้ให้เราทำการฝึกควบคุมก็จะมีฝั่งขวาประมาณนี้แล้วฝั่งซ้ายประมาณนี้ตอนนี้เราก็เดินกันได้แล้วนะครับผมอย่างที่เห็นได้เป็นยังไงล่ะทุกคนนี่เรามีมีดอยู่อันนึงนะครับผมโอเคเลยทุกคน ก็ประมาณนี้แล้วก็จะให้เราทำการหยิบปืนนะครับผมนี่ปืนของเราก็คือตัวนี้นะครับผมนี่แล้วก็อันนี้คือเขาจะให้เราดูนะครับว่าเราสามารถเลื่อนได้ประมาณนี้ถ้ามีคนมาดีแล้วทุกคนจังหวะนี้เราขอกดหัวมาเลยก็แล้วกันนะทุกคนผมจะมองเห็นแค่หัวนะครับผมขอโทษนะทุกคนแต่ว่ามันเห็นได้แค่หัวจริงๆอ่ะทุกคนอันนี้คือมือใหม่มานะครับผมไม่เป็นไรจังหวะนี้เราจะดูต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงใครที่เดินมาหาเราเนี่ยบอกเลยว่าขอแค่หัวพอครับผมมาจังหวะนี้แต่อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นบอทนะครับผมเพราะจะเป็นการสอนนะครับแต่เดี๋ยวไม่ต้องห่วงทุกคนเพราะผมจะยิงหัวคนจริงในคลิปนี้แหละทุกคนมาจังหวะนี้ขอฝึกกันก่อนแป๊บหนึ่งนะครับให้เราทำการเปิด scope อะทุกคนอ๋อโอเคทุกคนเขาให้เราทำการเปิด scope นะครับผมเราก็บอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะไม่มีการลากหัวนะครับผมเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมประเภทที่เป้าไม่ล็อกนะครับคือเราต้องทำการเล่นแบบยิงหัวแล้วก็เล็งเอาเองนะครับผมก็จะยากกว่า Free Fire เรานิดนึงนะครับผมแต่ว่าผมเป็นคนที่ชอบเกมแนวยิงปืนนะครับผมโอเคตอนนี้เขาให้เราดูทั้งค่าตรงนี้นะครับว่า ให้เราเลือกอันไหนนะครับผมแต่ว่าผมดูยังไงผมก็ไม่ค่อยจะมองตั้งค่าออกนะครับงั้นเอาเป็นว่าเลือกอันที่2เลยก็แล้วกันนะทุกคนมันมีปุ่มยิงเนี่ยทุกคนเราก็ขอเล่นตามนี้นะครับ1หัว2หัวสวยงามโอเคมาจังหวะนี้ก็จะให้เราเลือกระหว่างแบบธรรมดาแล้วก็แบบพิเศษ Advanced นะครับผมก็คือมันแตกต่างกันยังไงอะทุกคนอันนี้ก็จะมาประมาณนี้แล้วยิงและอีกแบบหนึ่งก็คือมันอยู่นิ่งๆอ่ะทุกคนแป๊บนึงนะอันนี้มาแล้วยิงประมาณนี้และอันที่2ก็คือมันดูแบบนิ่งๆอ่ะทุกคนงั้นขอเลือกอันนั้นเลยก็แล้วกันนะทุกคนมาจังหวะนี้เขาให้เราเดินไปข้างหน้านะครับแล้วก็มาที่เป้าหมายของเราแล้วก็เลือก sniper rifle โอเคทุกคนมาจังหวะนี้แล้วหลังจากนี้ก็คือเล็งเป้าหมายของเราบอกเลยว่าจังหวะนี้สนุกแน่เพราะ scope เกมพวกนี้นี่คือผมชอบตรงที่ว่ามันค่อนข้างจะไกลอะทุกคนแล้วก็เรียบร้อยทุกคนเม็ดเดียวรายที่2เรียบร้อยเป็นยังไงล่ะครับผมนี่เมื่อ OniiChan Gaming มาเล่นเกม Call of Duty ครั้งแรกนะครับผมโอเคจังหวะนี้ก็คือเรียบร้อยเป็น1 2 รายแล้วนะครับผมทีนี้ก็คือเขาให้เราเลือกระเบิดอะทุกคนมันคืออะไรอะแล้วก็ให้เราเล็งระยะนะครับผมแล้วก็ประมาณนี้เราต้องทำอะไรอะทุกคนอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวขอดูกันก่อนแป๊บนึงนะเขาให้เราหมุนเหรอทุกคน มันน่าจะเป็นการเซตระเบิดป่ะทุกคนอันนี้ผมไม่รู้นะครับผมเพราะว่าอย่างที่รู้กันเลยว่าผมเพิ่งโหลดเกมมานะครับเดี๋ยวขอทำความเข้าใจกันก่อนแป๊บนึงนะว่าเขาให้เราหมุนแล้วก็กดบูทอะไรอะทุกคนมันเป็นการเล่นระเบิดว่าอันนี้ใครรู้ฝากเม้นต์กันมาหน่อยนะครับผมตอนนี้เลยมาจังหวะนี้ก็คือให้หมุนแล้วก็เอ้ามันหลุดออกมาทุกคนเขาให้เรากดใหม่ทุกคนมันจะเป็นการเซตระเบิดป่ะทุกคนเดี๋ยวขอลองใหม่แป๊บนึงนะอันนี้คือเข้ามาตรงนี้แล้วก็หมุนหมุนแล้วก็เลือกโอ้ยอ้าวทุกคนเรียบร้อยตายหมดเลยเหรอทุกคนเราก็ชนะ victory นะครับผมน่าจะเป็นการเซตระเบิดแหละทุกคนบอกเลยว่าน่ากลัวมากนะครับคือทีเดียวเรียบร้อยและตอนนี้ก็คืออาจารย์เราบอกว่าการฝึกของคุณเรียบร้อยไปแล้วและตอนนี้ก็คือเราได้รับรางวัลนะครับผมนี่เป็นส่วนของ M4 นะครับเป็นปืนของเกมนี้แล้วก็ damage 25อะไรประมาณนี้โอเคเลยทุกคนเราก็ไม่รู้แล้วครับว่าปืนมันเป็นยังไงแต่ขอแค่รับไว้ก็พอนะครับผมจังหวะนี้ก็คือยินดีด้วยคุณได้รับปืนเจ้าตัว M4 แล้วก็จะให้เราทำการอัพเกียร์ของปืนที่เราได้นิดหน่อยนะครับคือเกมนี้มีการอัพเกียร์ปืนด้วยเหรอทุกคนมัน ประมาณว่าแบบอัพ skill หรืออัพความสามารถของปืนมาทุกคนเอาเป็นว่าใครที่รู้เนี่ยเราฝากคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับผมจังหวะนี้ก็คือเราจะทำการดูตามที่เกมสอนเลยนะครับว่าเราต้องทำประมาณนี้ใส่ประมาณนี้นะครับโอเคเลยเราก็จะทำตามที่เกมบอกแหละทุกคนแล้วก็เขาให้เราเลือกโหมดนะครับผมเป็นด่าน multiplayer แล้วก็กดเริ่มเกมนะครับผมก็คือบอกเลยว่าตอนนี้แหละมันจะเริ่มหนุกแล้วนะครับผมแล้วก็เฮ้ยแป๊บนึงนะคืออันนี้เพิ่งจะเป็นเกมแรกของเรานี่มีคนไทยแล้วก็มีแบบลักษณะหน้าตานี่คือไม่น่าจะบอทแหละทุกคนจังหวะนี้สนุกมากแน่ๆก็คือมี2ทีมนะครับผมอันนี้คงเป็นศัตรูสินะเราขอเล็งหัวเลยก็แล้วกันนะทุกคนมาเริ่มปุ๊บมันจะได้ตายคามือของเราตุ้มตุ้มเอาทำไมมันยิงไม่โดนวะอ๋อทีมกูเองทุกคนรู้เรื่อง ก็คือผมเห็นทีมของเราเป็นศัตรูได้นี่คือตึงเกินไปไหนวะเนี่ยทุกคนมาจังหวะนี้ข้างหน้ามีคนนะครับผมโอเคเลยนี่1หัว2หัวโอเคขอแค่หัวพอทุกคนรายที่3หัวแตกทุกคนสวยงามมาจังหวะนี้ไอ้นี่เหรอรายที่4เหรอเข้ามานี่สิไอ้หนูเมื่อกี้ผมเข้าไปผลักมันด้วยนะทุกคนบอกเลยว่าสนุกมากๆเลยครับผมอย่างที่เห็นได้จังหวะนี้นะครับยังไงเอ่ยใครจะมาหาผมเข้ามาลุมๆผมเลยนี่เป็นยังไงล่ะผมจะขอกดหัวมันแบบนี้เลยก็แล้วกันนะทุกคนมาเข้ามาสิเรียบร้อยทุกคนเป็นไงล่ะจังหวะนี้เพื่อสเต็ปนี้เราก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับผมจังหวะนี้มาสิจ๊ะเข้ามาเฮ้ยอย่าเพิ่งใจเย็นไอ้หนุ่มใจเย็นเอาหัวไปกินซะมาจังหวะนี้ด้านหลังโอ้โหคนมากันเยอะมากเลยมันน่าจะเป็นคล้ายๆแบบตายแล้วเกิดใหม่มาทุกคนเพราะว่าเขาโดนผมฆ่าไปหลายรายแล้วนะครับผมจะเป็นแบบการวัดคิวว่าทีมไหนจะได้คิวเยอะกว่านะครับตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเมื่อกี้ผมก็โดนยิงอยู่ผมเลยขึ้นมานะครับผมจะทำการดูว่าพันยาตรงไหนแต่ไม่มียาให้พันงั้นผมวิ่งไปใส่ต่อเลยก็แล้วกันนะทุกคนเพราะผมไม่รู้อะไรแล้วทุกคนมาจังหวะนี้ ดูกันเลยครับผมนี่งั้นก็ขอเปิด scope ต่อเลยก็แล้วกันเราจะขอกดแค่หัวนะครับผมนี่มองเห็นแต่หัวทุกคนเป็นยังไงล่ะไอ้นี่ก็เรียบร้อยทุกคนอาจจะมีตัวบ้างนะครับผมแต่ส่วนใหญ่ผมจะชอบแค่หัวนะครับเพราะว่ายิงหัวมันตายง่ายไงทุกคนแล้วผมก็เป็นราชายิงหัวระดับหัวหน้าหน่วยหัวหน้าแคนนะทุกคนมาจังหวะนี้เข้ามาสิไอ้หนุ่มเข้ามาเข้ามานี่เป็นยังไงล่ะโอเคประมาณนี้เลยแล้วก็อ้าวมันเป็นอะไรวะเนี่ยอ๋อ victory ไปแล้วอ่ะทุกคนสกอร์20-7 MVP OniiChan 07 เป็นไงล่ะครับผมคือชนะไปแล้วอย่างไวเลยนะครับอย่างที่เห็นได้คือไม่ได้คิดเลยว่าจะชนะไวขนาดนี้แล้วเขาก็โชว์ช็อตเด็ดนี่มีแต่ของผมนะครับเป็นไงล่ะแล้วก็โอ้โหคือชนะอย่างไวมากเลยนะทุกคนบอกเลยว่าแป๊บเดียวก็คือชนะแล้วแล้วก็สนุกมากๆด้วยนะครับผมเท่าที่เล่นไปนะครับผมนี่และตอนนี้ก็คือผมเป็นที่1ในทีมแล้วก็มีคนกดไลค์ให้เรา1 2โอ้โหมีคนกดไลค์ให้ผมตั้งแต่เกมแรกเลยเหรอเนี่ยทุกคนเป็นไงล่ะครับนี่เรตติ้งของเราอยู่ที่90เลยนะครับเรตติ้งเพื่อนก็คืออยู่ที่75แล้วก็61ส่วนผมซึ่งเป็น MVP เรตติ้ง90นะครับตอนนี้เลเวลขึ้นนะครับผมเป็นเลเวล2โอเคเลยทุกคนแล้วก็ได้รางวัลมาด้วยตอนนี้เขาก็บอกว่าคุณได้ level up แล้วได้รางวัลมาแล้วโอเคขอบคุณครับตอนนี้ก็คือเรามีรางวัลเป็นส่วนของระเบิดเพราะทุกคนน่าจะเป็นระเบิดละมั้งเนาะทุกคนแล้วก็ ปืนของเราก็ประมาณนี้นะครับและปืนของเราเนี่ย level up ด้วยนะครับผมขึ้นเป็นเลเวล6เลยอ่ะทุกคนดูสิคืออย่างอื่นนี่ไม่เท่าไหร่แต่ปืนนี่ขึ้นเป็นเลเวล6เลยนะครับผมนี่สวยงามจังหวะนี้ก็คือชนะไปแล้วอย่างเฟี้ยวเลยครับผมนี่ก็คือตัวของผมยืนอยู่ตรงกลางนะครับวันนี้จะเป็นชุดเริ่มต้นของเกมเลยก็ว่าได้นะครับผมนี่ตอนนี้เขาก็บอกว่ามีการแนะนำเพิ่มเติมสามารถไปเช็คดูได้ก็คือตรงนี้นะครับผมแล้วก็เขาน่าจะให้เราทำการแบบอัปเดตปืนอะไรประมาณเนี้ยแบบ set gear set item ในปืนนะครับซึ่งมันต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจกับระบบนี้อีกนานนะครับผมแต่ว่าเอาเป็นว่าใครที่แบบอยากแนะนำเนี่ยเราก็สามารถแนะนำกันได้ทุกคนนะครับผมจะรับฟังความคิดเห็นทุกท่านเลยครับผม เอาแล้วนะครับผมตอนนี้เขาก็แสดงความยินดีให้เราที่เราจบการฝึกคร่าวๆแล้วนะครับผมและตอนนี้ก็คือเราได้รับรางวัลรายวัน ซึ่งเป็น skin ระเบิดหรืออะไรก็ไม่รู้เราก็ขอรับไว้ให้หมดเราก็กดสวมใส่ให้หมดเลยก็แล้วกันนะทุกคนมาก็คือประมาณนี้นะครับผมบอกเลยว่าหน้าตาก็ค่อนข้างจะเฟี้ยวดีนะครับและตอนนี้มีวิดีโอให้เราดูนะครับผมนี่น่าจะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับเลื่อนขั้น part ของเกมบ้าทุกคนเท่าที่ผมคาดไว้อะนะน่าจะเป็นประมาณนี้แหละเนาะทุกคน ก็ค่อนข้างจะเท่ไปเลยทีเดียวนะครับผมมีการบินมาแล้วก็หลบกระสุนนะครับผมทั้งๆที่หัวโผล่นิดหน่อยแต่ก็แบบเป็นไงล่ะทุกคนเดินมาชิวๆเลยแล้วก็มีคนมาหลบเอ้ยมีคนมาบังแล้วก็แบบโชว์เฟี้ยวแล้วก็พาหนีไปเลยตึงๆนะครับและศัตรูก็คือปวดจิตตรงที่ว่ามันหนีไปทำไมฟะโอเคเลยทุกคนและตอนนี้ก็คือจะมีโลโก้ของเกมขึ้นมาป่ะทุกคน Call of Duty Mobile Season 4 นะครับผมนี่เป็นยังไงล่ะโคตรเท่เลยครับผมแล้วก็กับความเฟี้ยวแบบนี้เราก็ขอจบกันไปแล้วนะครับผมกับคลิปนี้นะเอาเป็นว่าถ้าชอบเนี่ยเราก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปกันด้วยนะครับแล้วก็ใครที่กดไว้แล้วเนี่ยเราก็เป็นครอบครัว OniiChan Gaming กันแล้วนะครับผมเอาละครับผมเอาละไปละบ๊ายบายแทมแทม